เดกคนกินเผอกินเผอมาเผอเนื้อม,มาเส,สบร์น,นี้เป็นอ,อย่างสับิเดไเบอราามะนะ lấy tí cuốn nồi lấy nó nướng cuốn ăn có đầy tí kiau kiau hư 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 lá นี่นนะนำ่ห้องเลยอ่าติ๊กติกจีดิใส่เบิงพักไปมัป้ยเบิงพักเป็นตะกรา้ายาเอามาเชัดจเลย ไม่มีอะไรมีแต่เนื้อกระดูกเดืดเยื่อะไรก็ได้อะไรเป็นกไะดูกเยอะดีเลยน เซบเซบกาพี่รอ,อืม,มาคำใหญ่ๆเผอ,อเนื้อ,อ

But i

Thank <laughs> you. เสร็จ